สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ แฟนคลับ FC นะครับ ก้อนขี้ไถchannel นะครับ มื้อนี้สิเดินทางไปต่างจังหวัดครับ เดินทางไปไหนพี่
ไปหาปู่กับย่า
โอ้ ไปหาปู่กับย่าที่ไหน จังหวัดอะไร
จังหวัด
จังหวัด
อำเภอ
อำเภอปะ
ปทุมรัฐ
จังหวัด ร้อย
ร้อยเอ็ด
ไปกัน
เอาบ่วงนี่แล้วไปห่าง
มายามบ้านเด้อ มื้อนี้ได้ต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดกับลาบเป็ด แม่งคือมืดแต่ว่าเพื่อน
ขาดส้ม ขาดส้ม ขาดส้มอย่างเดียว
ส้มแล้วค่อย เออ โอเค
ขาดส้ม ใส่โหลดแล้ว
ควรนะ ผักพร้อม อันนี้ลาบแล้วครับ ลาบเป็ดเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
แซ่บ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 
ควรนะ
ผมนึกว่าแซ่บครับ
ผมนึกแซ่บปะ
แซ่บ
เอ้ย เบิ่งไกลๆนะ แซ่บคือยังหันหน้าเอียงหน้านี้ได้ปะ แซ่บบ่
แซ่บ
โดนๆเทื่อได้กลับบ้าน แต่ว่าปีใหม่บ่ได้กลับเพิ่นดอก ยากแม่งแต่นำ 7 วันอันตรายนี่แหละ จักสิยากนำกูกะด้อกะเดี้ย ขับกูก็บ่ได้ขับให้เว้ย มึงก็ขี่เองแหม
ไอ้บักนาวอยู่ทางไหน
อยู่ข้างเฮือน
เย้ย อย่าว่า อยู่ในค่ายข่อยไปประจำ
มีฮอดไฟฉาย มีฮอดหม้อแบต
โอ้ย มา
สิไปไต่หนูเพิ่นว่า
ผู้บ่าวขี้หนู
เออ
ผู้บ่าวขัวหนู
พร้อมบ่พร้อมมึงหรอเพียง ไฟฉายติดหัวเนาะ เจ้าออบ ช่อพันหยังเหรอ ช่อ 1,600 พันละหก บ่ได้อยู่ค่ายจักเทื่อ อยู่แต่บ้าน <laughs> มายามใดก็เห็นแต่อยู่บ้าน อยู่ค่ายจักเทื่อ
ไปนี่รู้สึกเลยแหล้ว กองพันน่ะ
โอ้ย คักอีหลี
ผมมีคนเฮ็ดไฟให้ มันไฟบ่สว่าง
โดนๆเทื่อมาพ้อหมู่เก่าครับ ตั้งแต่สมัยเรียนพู้น ป.เด็กเล็กอนุบาลนู่นแหละ บ่ค่อยได้มาพบพ้อกันปานใดดอก ใหญ่แล้วต่างคนต่างมีครอบครัว มื้อนี้ถือว่ามื้อดี ได้โทรหากันได้ว่าอยากกินอิหยังก็ขั่วหนู มื้ออื่นแม่นบ่นี่ สรุปแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่น
เออ ลองเบิ่ง
ว้าย ถูก ระดับใด ระดับใดนี่
เออ
บ่ได้ก็ซื้อเอาตัว
เอาซั่นได้บ่
บ่ได้ซื้อเอาตัว ยากหยัง
บ่แม่นว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล แต่ว่านี่ซื้อเอาเลยวันเถาะ
ว้าย ซื้อเอาแล้วเนาะ บ่ได้ก็ซื้อเอาตัว
มายามบ้านครับ มื้อนี้มาบ้าน มาก็มาได้บ่โดนดอก ปีใหม่ก็บ่ได้มาดอก
พอแล้ว
เฮ้ย มันมีหมู่เฮาผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่ บักดังดำ บักต้อ
บักต้ออยู่เกาหลี
มันอยู่เกาหลีหรือมันอยู่อิสราเอล
มันอยู่เกาหลีบักต้อ กลับบ่ได้ดอก ตม. เขาสิเมี้ยนเอา
บ่
โควิด
มันโควิดหรือมันเป็นนั่น <laughs> ผีน้อย <laughs> สามแหวงเถาะ ฝากกันเด้อ ฝากกันเด้อนะครับ ต้อบ้านดอนดูเด้อ นี่หมู่พวกนะ เจ้าออฟ มาบ้าน มาบ้านก็เลยมาหากัน คันคิดฮอดก็กดไลค์กดแชร์จักบาดเด้อคลิปอะ มึงอย่าให้กูบังคับแล้วกูโทรหา ตม. นะมึง
อีหนิง อีหนิงอยู่ไสบ่ เดี๋ยวนี้บ่รู้ อยู่มาเลเด้ แต่ว่าปีใหม่มันบ่ได้กลับดอก หลังปีใหม่
ผู้ใด อีหนิงบ่
อีหนิงน่ะอยู่มาเล
มีลาบเป็ดครับมื้อนี้ ลาบเป็ด ต้มเจ็ด ต้มเป็ด
ตักเลย
แซ่บๆ เออ ตัก ตักโลด มันเป็นไหน มันบ่ส้มบ่ไหน
จาง จางบ่ส้มปานใด ส่ำนี้ล่ะวะ
ใส่ซิมมึงอยู่บาดดู
แล้วสองหน่วย ตัวพอดี
โอ้ แซ่บ สุดยอด นี่แหละ ปาดโธ่ บ่แม่นเป็นช่างธรรมดาตัวนี้
โอ้ย ยามตอนเที่ยงมันกูได้เฮ็ดกับข้าวสู่กิน
ติ โอ้
เมนูแปลกๆ มาเรื่อย อยากกินอาหารภาคเหนือบ่ จัดให้
บ่
ภาคใต้บ่ จัดให้
โอ้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับ พุ่นน่ะ สิเปื่อยบ่ เปื่อยบ่วะ บ่ได้ซิมนี่มันเด้ สิบ่พอได้อยู่บ่ ได้อยู่มั้งเนาะ ต้มเป็ดครับ เป็ดแก๊บ เป็ดแก๊บ เลี้ยงเอง เอาวางหั่นครับ เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ โอ้ย บ่พอ มึงเปียงพุ่นเต็มตะกร้าอยู่ มึงหูไปตัว ถ้วยนั้นบ่ต้องเอาไป ถ้วยอันจ้อมเฮานั่น เฮาเอา พี่
ผมไว้ยังวะ
พี่ ซื้อมาใหม่พี่
คนจ้อมเลย
ซื้อถ้วยมาใหม่พี่ พอ
แต่นี่เปิดปั๊บโลด
ปีใหม่บ่ได้มา ก็เลยมาแค่มาเสาร์อาทิตย์ วันหยุดเท่านั้นแหละ
บ่ ยังใส่อีกบ่
บ่ใส่แล้ว เอาเลย
เอามาหยัง เอาหม้อน้ำมาหยัง
ต้มน้ำอาบตัวเนาะ มันหนาวเนาะ
หนาวคักกว่านั้นติ
บ่คักหรอก แต่ว่ามันต้องต้มน้ำอาบ เบิ่งในเบียงนี่ ดังไฟไว้ถ่าแล้วนี่
อยู่บ้านบ่มีเครื่องน้ำอุ่นบ่ เครื่องทำน้ำอุ่นบ่
บ่ บ่มี
ต้มน้ำอาบ
ที่แรกว่าสิโซตายเนาะ ที่แรกว่าสิโซตาย ไปลองอาบ ตักอาบเลย บัดพอไปจับเบิ่งแล้ว ไปล้างมือล้างตีนเบิ่งแล้ว โอ้ บ่ไหว บ่อยากเอาชีวิตน้อยๆ มาเสี่ยงกับน้ำขันเดียว ต้มน้ำ และแล้วเราก็มานั่งรอเวลา มานั่งรอเวลาครับ นั่งรอเวลาเครื่องทำน้ำอุ่น รอเวลาเครื่องทำน้ำอุ่นนิดนึงนะครับ รุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นต้องใช้เวลาแหน่หน่อยเด้อ รอเวลาเครื่องทำน้ำอุ่นก่อน มาอยู่บ้านนะครับ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะ บรรยากาศบ้านๆเนาะ วิถีบ้านๆ อย่าด่ามาเด้อครับ อย่าด่ามาเด้อ ผู้ใดสิว่าในก็ตาม แต่ว่าอยู่บ้านผมแบบนี้ครับ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นั่งถ่าไว้นี่แหละ อันนี้เขาอาบเจ้าคนเนี่ย <laughs> หม้อนี่หารสองนะครับ สิบอกให้ หม้อนี่หารสอง บ่รู้ว่าได้บ่ได้ ก็ต้องได้แหละ หม้อเดียวต้องหารสอง <laughs> บรรยากาศต้มน้ำอาบครับ ผมคิดว่ารุ่นราวคราวเดียวกับผมมันก็น่าสิได้ <laughs> เคยเจอแบบนี้นะ น่าสิเคยเจอแบบนี้นะ เบิ่งไปหัวเราะไปเด้อนี่ เบิ่งไปหัวเราะไปแม่นบ่ รุ่นราวคราวเดียวกับผม หรือว่ารุ่นพี่ผมขึ้นไปเนี่ย ปัจจุบันผม 35 36 เนี่ย น่าสิเคยผ่านมาเนี่ย พวกยุค 90 นี่นะ น่าสิได้เคยต้มน้ำอาบจั่งซี้เด้อ เนาะ สมัยแต่ก่อน สมัยแต่กี้ก็บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่น คุมื้อมันก็เจริญขึ้น แต่ว่าบังเอิญมื้อนี้ผมบ่ได้เอาเครื่องทำน้ำอุ่นติดตัวมานำ เลยต้องใช้นี่ แบบนี้แหละ เจ๋ง โอเค พี่ วันนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ในบ้าน
เรามานอนนอกบ้านเหรอ แอนแอน เอ้า ทำไมมาหลายคนแท้
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป
นอนได้กี่คนเนี่ย เต็นท์เนี้ย น้องพลอย
สี่คน สี่คน
ป้าด มีหญ้าด้วยเหรอ
ใช่ อีหลีเลย
มันเย็นไหม
ไม่เย็น มันอุ่นๆ
อ๋อ มันอุ่นๆ นอนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ นอนได้
ไม่ได้เข้าไป ย่าอยู่ด้วย
โอ้ ไหนดูสิ โอ้โห เออ ฮี
ข้างในมีคนอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล ข้างใน
เอา ไปหมวกม่วงไผมาใส่นี่ หมวกม่วงย่าบ่ โจรสลัดนี่ หมวกม่วงย่าเหรอ แม่นปะ
โจรสลัด
มีหมวกอีม่วงนี่
นี่อะไร
อันนี้ถุงใส่เต็นท์พ่อ
รองเท้าไว้แก
ป๊าด อาวุธคือเยอะแท้ ดูสิ มีปืนด้วยเหรอ อันนี้ไว้ป้องกันตัวเหรอ ว้า ซันต้า ซันต้าจะให้อะไรเนี่ย จะให้รางวัลอะไรซันต้า <laughs> เออ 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 เข้าสิ เข้าเต็นท์ได้ไหมซันต้า คลานเข้าเต็นท์สิ ว้าย ซันต้าเหรอ เอาบ๊ายบายสิ พ่อน้องพลอย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะนอนแล้วนะ พี่พี มาบ๊ายบายหน่อย เพื่อนๆ เพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
ไม่เห็น ไม่เห็น
บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะนอนแล้วนะ
เฮ้
จะนอนแล้วนะ พี่พีบอกหน่อย
จะนอนแล้วนะ
มื้อนี้ก็มากินข้าวงายนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ พุ้นน่ะ กับข้าวหลายๆ พุ้น นี่ของแท้นี่คือก้อยงัวเด้อนี่ นี่ก้อยงัว
หมู่บุญมาอะไรเบียงเหรอ เชิญเพิ่นมาเอาบุญนำแม่ เหมือนสิสามสิบ
ใส่บีขมๆ
ก้อยงัวใส่ดีขมๆ พี่แจ่วดี แจ่วเพีย
กินคือบอกว่าเท่า หาหนึ่งจะจอยมัน
อันนี้ลิ้นงัวเด้นี่ ย่างลิ้นงัว
เนี่ยกินไป
ย่างลิ้นงัวใหม่ๆ โอ้ย คักขนาด อันนี้นี่สิเป็นขั่วหนูบัดนี้ ขั่วหนูพุกนี่แหละ อ่อมหนูพุก บ้านเฮานี่แหละ หลายอย่างค่ะ อันนี้ก็ต้มเป็ด อันนี้ย่างลิ้นครับ
อยู่ใกล้กันดู
อ้วนนะ
ครับ
มันยกเขา ยกหัดโป้
มีแม่ตลาดปลาห้องน้องบอกผู้หอดบาง มีหอดอีหยังนี่สิแม่
บ่ได้ไปเนาะ คันไปเขาไปเขาสิแวะไปเอาอยู่
อย่างเขาเป็นอย่าง
อันนี้หมกเขียดเจน่าได้ครับ อันนี้ลาบสุก ลาบขั่วนะครับ ขั่วสุก
โซ่
พวกน่ะผัก โอ้ย เห็นไหม พอเอาหยิบมาได้พอ ผักกะเดา อันนี้เพิ่นสดหรือว่าลวกเนี่ย บ่ได้
ลวก ลวก
ผักกะเดาลวกเนาะ
ผักกะเดาลวก ผักกะเดาลวก
โซ่มันหลุด
อันนี้เฒ่าพ่อเด้อ นี่เฒ่าพ่อมายามบ้านนะ มาหาเฒ่าพ่อเรา
นี่บักถั่วพูเด้อ เนี่ยถั่วพูก็มีผักกาด ผักกะเดา บ้านเฮานี่ละ
อันนี้เขาเอิ้นผักกัน
กุ้งแล้วก็เบิ่งตุ้งตุ้งมีผักแกงกัน
เมื่ออาขายก๋วยเตี๋ยว
แม่นว่า
ผัก
กวางตุ้งติ
ผักกวางตุ้ง
บ่ได้เอิ้นผักกาดแม่นบ่
ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อน
โอ้ กวางตุ้ง
ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อน
มันละ 5 บาท
ผักกาดดอกนะ
บักง่ายนึง
ผักกาดจ้อน
ผักกาดจ้อน
ผักกาดจ้อน แล้วแต่หม่องใดสิเอิ้นเนาะ
แม่น
หรือกวางตุ้งดอก
โอ้
มันมีกวางตุ้งใบนำ
มื้อคืนนี่กินอันผักกะเดาไหมกับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด โอ้ย
เอาคนทำ
กวางตุ้งใบ
แซ่บแล้ว รูดเอาจนหมด หมดเนี่ย เอาก้านหนึ่งกินก้านหนึ่งจนหมดเนาะนี่ ลวก
กวางตุ้งใบเนี่ยมันสิใหญ่ บ่ออกดอกง่าย กวางตุ้งใบเนี่ย มันมีสายพันธุ์ของมันต่างหาก ส่วนมากเขาสิไปใส่กับบะหมี่
แม่
เออ กวางตุ้งใบ
ไปเบิ่งหันของเรา
แซ่บบ่ต้มเป็ดเนี่ย ไข่อยู่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
กินฮ้อนๆ ยามหนาว
กินฮ้อน
ยามหนาวไหม
กินฮ้อน
นี่แล้วเนาะ มาวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ อีสานก็อยู่จั่งซี้แหละ กลับมายามใดก็จั่งซี้แหล้ว
กินฮ้อนๆ แซ่บ ต้มเป็ด
ร่วมพี่ร่วมน้องจั่งซี้แหล้วเนาะ เวลามาบ้านก็ได้
มีข้าวหลายอย่างหลายแนว
โอ้ นี่แม่หนอมเด้อ สมงัวแม่หนอม
เออ
พุ่นน่ะ
เจ้าเก่า เจ้าเก่า
เจ้าเก่าคือเก่า คลิปที่เคยลงให้เบิ่งเด้อ ส้มงัวนี่ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาเราเด้อ ผมลงในคลิปแล้วล่ะ FC ก็เลย แห่งบ่มีไผโทรมาหาจักเทื่อดอก สิให้ได้บังคับโทรหาจั่งใดจั่งใดบุ ว่าให้โทรมาสั่งแหน่ก็เลย บ่มีไผโทรมาสั่งจักคน จักมันแซ่บบ่แซ่บ พี่อันที่ห่อไว้ อันนี้ที่ห่อไว้ ไอ้ว่าอันห่อไว้นี่เป็นส้มหมูเลยเนาะ อันนี้เป็นส้มหมู พี่
มาสั่งมื้อต่อมื้อบ่ทันหรอก คันบ่จอง ปัจจุบันบ่ไหวแล้ว
ต้องจองล่วงหน้าเด้อ โทรมาสั่งล่วงหน้า อยู่บ้านนี่คิวยาวคัก บ่ได้กินง่ายๆ เด้อ ส้มแม่หนอมพ่อปอกนี่ ว่าน่ะ คิวแน่นเอียดเลย ช่วงปีใหม่แฮงคัก สงกรานต์แฮงคัก คั้นจนมือเป็นหวัดพุ้นแหล้ว เรียกยามใดก็ได้ดอก เรียกตังค์ มันบ่เสียไปไสดอก เขาปิดหีบพุ้น บ่ายเท่าใด
บ่าย 3
3 ครึ่งพุ้นบ่
บ่าย 3
เออ คนข้าวเหนียว ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สำหรับการเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ